หลวง
เอ๊ะซุมนี่มันคือดำค่ะแขพันธุ์ใดนี่
ที่บ้านนะ
แม่นบ่ นั่นน่ะดำๆนะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันคือด่างๆ อืม
จอแห้งบริบริยาบ่ นี่ว่าตามอ่าน
อ๋อนี่งัวพันธุ์พื้นบ้าน ก็งามตัวละสีผิวเพิ่น
เขาบ่ค่อยซื้อหน้าพ่อค้าคน
พอค่ะบ่ค่อยซื้อมันออกดำ
บ้านก็ตัว สี
เขามักสีน้ำตาล
สีแดง
สีแดงๆนี่เนาะ
ขาวยังบ่ซื้อเลย
ขาวก็บ่ค่อยซื้อ
ซื้อราคาตกเลย
ซื้ออยู่แต่ราคาตก
ไม่พอยังบ่ออกเลย
เขามักแดงๆอะเนาะ
แดงแดงแดงกับเหลือง
แดงกับเหลือง เหลืองเนาะ เหลือง โชลาเล่ชลาเลออหย่างนั้นน่ะ
เลยมันก็ตั้งหาเป็นราคาอยู่
เออ
ต้นเนื้อต้นเนื้ออย่างเดียว
อืม
ก็สั่งกิโลเลยเนี่ย
บ่
เขาจะสั่ง
ขึ้นตาสั่งเลยว่าจักโลจักโล
โลแปดสิบบาทเก้าสิบเขาก็ว่ามันก็ร้อยเลยนะ
เก๋ๆสวัสดีนะ
อืม
ถ้าไม่เกินร้อยหรอก
ครับ
อืม
เก๋บอกว่าพี่ปูสวัสดีค่ะ
ทุกทีบ่เกินร้อย
ปูบอกว่าสวัสดี
เนี่ยพันธุ์พื้นบ้าน
สองตัวนี่
สีดำดำ อันนี้บามัน
อันตัวเล็ก
เขาเรียกว่ามัน
เออ นี่นี่ พื้นบ้านดำดำ
อืมตัวไม่โตนะ
คนละทรง ตัวไม่โตแต่คนเขาก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่เพราะว่าสีมันไม่สวยท้องตลาดอะนะ
ต้องต้องสีแดง
เขาชอบสีแดงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหรือสีเหลืองอย่างงู้น
อืม
สีเหลืองก็พอไปได้
แต่พ่อบอกว่าโชลาเล่นะเขาชั่งกิโล น้ำหนักเท่าไหร่ก็ว่ากันไปกิโลละแปดสิบกิโลละร้อยก็ว่ากันไป
อืม
แต่บ่เกินร้อย
เหมือนกับหมูเลย
ไม่เกินร้อย ไอ้ขนเยอะๆน่ะขาวๆอ่ะ
อืม
พันขนน่ะ อ่ะเห็นไหม อันนี้บาร์มันนี่แพงแม่นบ่
อืมอืม
ก็ต้องส่งงามนำนะ
ทรงมันสวยเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกบาร์มัน กับไอ้ตัวออกเหลืองๆนี้ เรียกราคาได้ อันนี้เขาเอิ้นว่าสั่งกิโลเอาบ่
แล้วก็เนื้อเด้
นี่เป็นวัวเนื้อ โชลาเล่
อืม
แม่นบ่
เออ
นี่ขนเยอะนี่เห็นไหมขนเขาหน้าตาเขา
<chuckles> หัวหัวมัน หัวมัน หัวมันจะเป็นยังไงเนี่ย
หัวมันเป็นจุกจุก
โอ้ยจุก
มันมีเขาไหมแล้วน่ะ
หัวจุก นี่เขาบองงัวพันนี่
นี่คือกัน ตัวก็มีตัวก็บ่มี
มีเป็นบางตัวนี่ นี่ไงเขาไม่เหมือนเพื่อนด้วยนะ
อ๋อ
เขาไม่เหมือนวัว
อ่า
เห็นไหม
คล้ายๆจะเป็นเขากระทิงใช่ไหม
อืม เพิ่นว่าอย่ามาทายข่อยเด้อเพิ่นว่า ข่อยยังกินบ่อิ่มอยู่ <laughs> ข่อยศูนย์เด้
<laughs> <chuckles> ผอมเลยเออใช่
ผอม ตูดมันจ่อยเลยน่ะ แล้วเอาหญ้าลูซี่มาให้วัวกินวัวไม่กินวัวไม่ชอบ
เออมันแข็ง
กินอยู่มันกินบ่กินบ่เต็มที่เนาะ
กินไหม แต่ถ้าไม่มีหิวจริงๆก็ต้องกิน
<laughs> ใช่แล้ว
แต่ส่วนใหญ่เขากินยอดมันเนาะเขาไม่อยากกินก้านมัน เหมือนโคอยากกินหญ้าอ่อนแหละพี่เอ้ย
ให้มาแจกอยากคือบ่ได้มาแจกว่าเขาแจกมื้อนี้เด้
อันนั้นธรรมชาติของมัน
เหมือนโคแก่กินหญ้าอ่อนนั่นแหละ
อันนั้นธรรมชาติของ ของโคเนี่ย ไปตรงไหน
ก็ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่น แต่ก็สะดวกตรงที่มีน้ำ
อืม
ถ้าจะเอาน้ำให้วัวกินเขาก็จะ เนี่ย เขาก็จะสับสวิตช์เสียบปลั๊กแล้วสาย ก็จะตกลงมา ก็จะเปิดน้ำให้วัวได้ นี่คือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโพ เด็กน้อยก็จะมาเล่นเป็นสนามเด็กเล่น
อำเภอ
อำเภอเมืองไง
อำเภอเมืองอ๋อ จำบ่ได้
จำไม่ได้หรอกพี่จุก
กินข้าวแทนได้ไหม <laughs> ต้นข้าวก็น้ำท่วมหมด
<laughs> ข้าว ข้าวท่วมน้ำท่วมหมด
ครูบอก ข้าวแทนได้ไหม
พี่ขี้หันนะวุ จ้า เอาอีกแล้วค่ะ จ้า จ้า เดี๋ยวจะพาไปดู อีกจุดหนึ่งพี่จุกคุยกับเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนละกัน